เหมือนกับพี่เพียงเลย
อะไรคำอะไร
ของพี่เมย์
เนี่ยลงกับลูกพี่เมย์เนี่ยอะไร
แน่นอน หอมมันคือว่ะ คือแปลว่าอะไรนะ
อาทิตย์หน้ามา
เหมือน
อาทิตย์หน้ามาอย่างนี้จริงเลยยุ่งเลย
คือแปลว่าเหมือน
มาไปแล้ว ที่เล่นเพลงแบบคลาสสิกคลาสสิก
ใจ
โรแมนติกโรแมนติกไม่ต้องร้องเล่น
ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพังนี้ รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง
พี่บทบังกิจกรรมคนอื่นเขา
เฮ้ยไม่ได้
โอ้โห
ไม่อยากจะคิดภาพมียิ้มแล้วเห็นรีเทนเนอร์
ไม่มีใครใส่จริงนะพูดเลย ไอ้มุกก็ไม่ใส่
วายไม่สวยเลยไง
อะไรนะ
โอ้ยลืมใส่ไว้เลย
ปูครับขอเพลงหนึ่งครับ
ทำเล่นเอง
เนาะ
โอ้โห
ใจเอายัง
ใคร
ใครเนาะใครทำให้เธอต้องเสียใจร้องไห้ฟูมฟายคนไร้วิญญาณมองที่เธอทรมาน จะร้องไห้จน หมดตัว one two three four ผิดหวังพ่ายแพ้มันก็แค่เพียงชีวิตความ
ครั้งที่ฟ้านั้น
ลำเอียง เดี๋ยวร้องให้ฟังแต่เธอ